สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับช่วงดวงประจำเดือนมีนาคมกับพี่หมอ ZynZiar นะคะ ราศีที่พี่หมอจะมาพูดในวันนี้ นั่นก็คือราศีกรกฎนั่นเอง ชาวกรกฎเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเดือนนี้จะเจออะไร คลิปนี้นะดูได้ทั้งแบบไทยสากลลัคนาเลยนะ ดังนั้นนะคะ เอาที่ตรงกับพลังงานเรื่องราวของเราเป็นหลักนะ ถ้าไม่ตรงต้องขยับไปดูราศีข้างๆกันนะจ๊ะไปดูกันดีกว่า คลิปนี้พี่หมอจะเปิดแค่เรื่องการงานกับการเงินนะ ความรักจะแยกไปอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะ มา ชาวกรกฎเดือนนี้จะเจออะไร ดูสิ ชาวกรกฎค่ะไพ่หลักประจำเดือนนี้ได้ไพ่เก้าไม้เก้าไม้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชาวธาตุไฟ ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับชาวกรกฎมากๆในเดือนนี้นะ เดือนมีนาเนี่ย ก็คือเมษสิงห์ธนู ไพ่เก้าดาบเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่เก้าไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องความคิดมาก ชาวกรกฎบางคนอาจจะมีเรื่องเครียดคิดมากวิตก บางคนอาจจะทำงานเยอะทำงานหนัก อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะ ปวดหลงปวดหลังปวดตาสายตาสั้นอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังให้ดีนะ ดูแลสุขภาพเยอะๆนะคะในช่วงนี้ จริงๆพี่หมอแอบเห็นไพ่ข้างเคียงเราด้วย ไพ่ข้างเคียงของเราเนี่ย เอาจริงๆมันพูดถึงเรื่องการงานการเงินเป็นหลัก ดังนั้นชาวราศีกรกฎในเดือนนี้อาจจะโฟกัสกับตัวเองค่อนข้างเยอะ ทั้งในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการทำงาน อาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะ ไพ่ขยายนะคะ ได้ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่ราชินีเหรียญ และได้ไพ่อัศวินไม้ อย่างที่บอกค่ะ ชาวกรกฎในเดือนนี้จะมีความบ้างานค่อนข้างเยอะ ทำงานค่อนข้างหนัก ไม่รู้ว่าทำด้วย passion หรือทำด้วยเพราะมันเป็น deadline แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่หลักๆคือเดือนนี้ เราจะมีความบ้างานค่อนข้างเยอะ ถ้าแบบ เป็นคนทั่วไปอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบเฮ้ยเลิกงานกลับบ้าน แต่กรกฎก็อาจจะแบบไม่เดี๋ยวขออยู่ต่ออีกแป๊บนึง บางคนก็หอบงานไปทำที่บ้าน ดังนั้นนะคะ ย้ำระวังให้ดีเกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรมหรือว่าปวดหลังปวดตาสายตาสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระวังให้ดีนะ ถ้ามันเป็นเรื้อรังมากๆ มันจะได้ไปหาหมอเอานะ พี่หมอเป็นห่วงนะจ๊ะ มาดูในเรื่องการงานการเรียนของเราดีกว่า การงานการเรียนค่ะ เป็นยังไงบ้าง การงานการเรียนค่ะ ได้ไพ่เก้าไม้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ขึ้นมาย้ำมากๆว่าแบบ เราเนี่ยบ้างานค่อนข้างเยอะ ได้ไพ่สี่ถ้วยและได้ไพ่สามเหรียญ ในเรื่องของการงานการเรียนนะ พี่หมอรู้สึกว่า ทั้งคู่เลย ในเดือนนี้จะเน้นไปในเรื่องการทำงานเป็นทีม การทำงานกลุ่มนะคะ ซึ่งข้อดีของการทำงานกลุ่มก็คือเราไม่ต้องเหนื่อยมาก ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง แต่ว่าก็ต้องระวังค่ะ มันจะมีบางคนที่กินแรงเรา ซึ่งอันนี้อาจจะต้องเคลียร์ไพ่ขยายประจำเดือนของชาวกรกฎ พี่หมอเห็นไพ่หนึ่งดาบด้วย หนึ่งดาบคือการตัดสินใจ ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้มีความใจดีก็จริง แต่สุดท้ายแล้วถ้ามีใครมาเอาเปรียบ เราก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากทีมอย่างเย็นชา ก็คือแบบ ถ้ากินแรงก็ออกไป อะไรแบบนี้นะ พี่หมอว่ามันเป็นเรื่องยากมากนะ คือในบรรดา 12 ราศีอะชาวกรกฎก็คือใจอ่อนมากที่สุดแหละ ถ้าทำให้เขาต้องแบบเด็ดขาดได้เนี่ย แสดงว่าต้องแย่จริงๆนะ อย่านะคะ อย่าทำให้ชาวกรกฎต้องเด็ดขาดนะ เพราะลายนี้คือเด็ดขาดปุ๊บนี้คือไม่มีใจอ่อนอีกแล้วนะ ในเดือนนี้นะคะ จะเน้นในการทำงานและการเรียนเป็นทีม ไพ่ขึ้นว่าการเป็นวันแมนโชว์อาจจะทำให้ชาวกรกฎต้องลำบาก ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าวันแมนโชว์เนาะ ถ้ามันไม่จำเป็นนะคะ ในเดือนนี้นะ โอเค จริงๆชาวกรกฎบางคนอาจจะมีความเกรงใจเพื่อนด้วยแบบ ทำงานทีมก็จริง แต่ว่าเราก็ไม่อยากรบกวนเพื่อน ไม่อยากใช้ ไม่อยากเอ่ยปากสั่ง จริงๆพี่หมอว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการทำงานเราพูด feedback กันตรงๆได้นะคะ อย่ายอมให้แบบมีคนมาเอารัดเอาเปรียบเรานะ บอกไว้ก่อนนะ มาดูกันค่ะ ในเรื่องของงานใหม่ ใครที่ยื่นงานใหม่ มีเกณฑ์ได้ไหมโอ้ เฮ้ย ได้ไพ่ อุ๊ย หลุด ได้ไพ่ค่ะ The Emperor ได้ไพ่ 6 ถ้วย และได้ไพ่ราชินีไม้ พี่หมอรู้สึกว่า ยังไงก็ช่าง ชาวกรกฎ ถ้ายื่นงานใหม่ มีเกณฑ์ได้งานใหม่สมใจนะคะ มีเกณฑ์สมหวังกับงานค่อนข้างเยอะ และน่าจะเป็นงานที่เราอยากได้ เป็นงานที่เราชอบ เผลอๆเราอ่ะเคยเล็งงานงานนี้มานานแล้ว แต่โอกาสนะมันหลุดลอยไปก่อน เดี๋ยวมันจะวนกลับมาให้เราได้คว้าอีกครั้งนะคะ ชาวกรกฎถ้าอยากเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ยื่นงานไว้เยอะๆนะคะ มีโอกาสได้นะ แต่ยังใดๆก็ช่างนะ อย่าเพิ่งลาออก ถ้ายังไม่ได้งานใหม่นะคะ ให้ได้งานใหม่ก่อนนะ มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินค่ะ การเงินเป็นยังไงจ๊ะ การเงินค่ะ การเงินได้ไพ่4ไม้ 1ไม้และ2เหรียญ พี่หมอรู้สึกว่าในเรื่องการเงินเดือนนี้ชาวกรกฎไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยมี คือถ้ามีเรื่องเดือดร้อน ไพ่ขึ้นว่าที่บ้านก็พร้อมจะ support ช่วยเหลือ ถ้าเราเอ่ยปากขอนะ แต่ชาวกรกฎก็จะมีความขี้เกรงใจแหละ ก็ไม่อยากรบกวนเท่าไหร่ อะไรแบบนี้ ในเดือนนี้จริงๆ 2เหรียญมันขึ้นมาเนี่ย ก็ บางคนอาจจะมีแผนที่อาจจะซื้อของใหญ่เข้าบ้าน เช่น ซื้อรถ ซื้อบ้าน เช่าคอนโด ซื้อคอนโด ซื้ออสังหา ในช่วงนี้นะคะไพ่สองเหรียญขึ้นมาเตือนว่าถ้าจะซื้อจริงๆ บริหารแผนการเงินให้ดี เพราะมีเกณฑ์ที่ถึงที่บ้านจะช่วย support แต่เราเองก็จะมีเงินไม่พอใช้เอานะ ถ้าใครจะซื้อช่วงนี้นะคะ วางแผนการเงินให้ดีนะ แต่นอกเหนือจากนี้พี่หมอมองว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะ ก็ใช้แบบได้เรื่อยๆ ไม่ลำบาก ถึงลำบากก็แบบคุยกับที่บ้านเขาก็จะ support ช่วยเหลือเรานะ แต่ก็ต้องแบบ ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรดีขอ support ในเรื่องที่สมเหตุสมผลนะ ไม่ใช่ว่าแบบ แม่ขอตังค์หน่อยจะเอาตังค์ไปเหมาลอตเตอรี่ยกแผงอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะไม่ได้นะก็ต้องแบบคุยกันในเรื่องเหตุผลเรื่องความลำบากจริงๆนะ ต่อไปจ้าดูเรื่องโชคลาภกันโชคลาภโชคลาภ โชคลาภนะคะ ชาวกรกฎได้ไพ่4ถ้วย8ดาบและไพ่เดอะมูนชาวกรกฎช่วงนี้พี่หมอต้องบอกว่าไม่มีโชคนะคะ ช่วงนี้ห้ามเล่นเด็ดขาด คือเล่นก็มีเกณฑ์ที่จะผิดหวังค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าอยากเล่นเนาะชีวิตนี้มันต้องเสี่ยง พี่หมอก็คงต้องแนะนำว่าให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับความฝัน เป็นความฝันแบบฝันร้ายนะคะ ฝันไม่ดี ฝันที่แบบเราตื่นมาแล้วเราจะเหนื่อยอันเนี้ยมีเกณฑ์เป็นฝันให้โชคนะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเล่นก็เล่นขำๆเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วนะสำหรับดวงภาพรวมทั้งเดือนของชาวราศีกรกฎในเดือนมีนา พี่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจนะจ๊ะ ไพ่ให้กำลังใจ มันจะเป็นกำลังใจหรือเป็นคำแนะนำก็ได้นะ ไพ่ให้กำลังใจขึ้นมาบอกว่าให้กำลังใจ เธอมีสายตาแห่งการปลอบประโลมที่ปลุกเรียกพละกำลังให้ฟื้นคืน ถ้อยคำแห่งกำลังใจของเธอสามารถกระตุ้นความกล้าหาญและความมุ่งมั่นให้กลับมาอีกครั้ง เธอคือแหล่งพลังสำหรับทุกคน วันนี้ฉันจะให้การช่วยเหลือแก่ใครก็ตามที่อ่อนล้า เพราะฉันรู้ว่าบางเวลาเราก็ต้องการใครบางคนในวันที่เราอ่อนแอ มันอาจจะเป็นคำแนะนำแหละ เพราะว่าแบบอย่างที่บอกเนาะในเรื่องของงาน ชาวราศีกรกฎเดือนนี้มันเน้นทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนที่ทำงานเป็นทีม ดังนั้นนะคะไพ่จึงบอกว่าในบางครั้งเนี่ยเราได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น เราก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นเป็นการตอบแทนเช่นกันเนาะมันก็เป็นเหมือนแบบสร้างมิตรภาพสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เรากับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของครอบครัวด้วยเรื่องไพ่การเงินเนี่ยเราเห็นในเรื่องของครอบครัวเขา support เราเรื่องเงินใช่ไหมดังนั้นเวลาตอนที่เรามีเราก็อาจจะ support เขาบ้างซื้อของเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะพาไปกินข้าวหรือถ้าไม่สะดวกก็อาจจะให้ตังค์เล็กๆน้อยๆเป็นการ support คืนอะไรแบบนี้นะคะ มาก่อนจากกันจ้ามาดูกันว่าไพ่อาหารนำโชคของเราจะพาเราไปกินอะไรกันนะในเดือนนี้ โอ้หากินไม่ยากหากินไม่ยากโอเค ชาวกรกฎค่ะอาหารนำโชคนะคะเนื้อกระป๋องหากินง่ายมากอะเข้าร้านสะดวกซื้อก็คือมีวิปปิ้งครีมนะคะแล้วก็พวกซุปกระป๋องอาหารกระป๋องโอ้เน้นไปทางอาหารกระป๋องนะเนี่ย ก็กินได้นะแต่กินให้มันครบสารอาหารเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอาจจะเป็นมื้อด่วนเนาะเพราะว่าชาวกรกฎอาจจะมีความโหมงานค่อนข้างหนักดังนั้นอาจจะไม่ว่างไปรอร้านอาหารไม่ว่างทำกับข้าวอาหารกระป๋องก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่รวดเร็วแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีจำกัดสารอาหารได้ค่อนข้างชัดเจนแบบว่าอย่างเช่นแบบเนื้อกี่กรัมอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับใครที่กินคลีน หรือเปล่านะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะคะเจอกันใหม่จ้า